ไปใสล่ะ ผู้หนึ่งไปใส
น้องปอมแปมเพชรบ้านแพง
ไปบุญมาพาเที่ยวเวียงจันทน์ กันมานานเนิน ลงเรือยาวเฮียงผู้บ่าวลาวแสน ลงในลงไปแฟน บางบางเมืองลานาตาสนบาง สองเฮาได้เล่าใจมาเยี่ยมชม ที่เว้าของเจ้าแน่กะไทยกะจังหวัด ไม่ไปแฟนผู้ใดกัน เอาบ่ เอา พี่น้องก่อน
สำหรับช่วงนี้บรรยากาศมาฟังเพลงฝรั่งนะครับ จากผลงานเพลง ขอบคุณครับ
ขอเชิญพระองค์พระเจ้าค่ะ
แล้วขอบรรทาแฟนทุกกรรมที่มานั่งและฟังเสียง ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงพัฒนาบ่มีอย่าง ศิลปินกระไลล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่พี่น้อง
บ่สบายคือสินอนอยู่โรงพยาบาลพุ่นละตี้เนาะ
ว่า
<laughs> ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่า หยดสวิมล
อืม
ปกครองเมืองหยดสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์
อืม
อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวเนี่ยก็คือ
อย่างนอก
เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพรอบลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมาคิดไป
คิดไปคิดมา
คิดไปคิดมา
คิดมาคิดไป
คิดไปคิดมา
คิดมาคิดไป
เตะปากมึงซะเนาะ ปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพิยศวิมลเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี่ อ้าว
ผู้เฒ่าหยอกกันนี่เป็นตะเบิ้งซะละเนาะ
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่สิมามัวกังวลจิตกังวลใจ คิดไปคิดมาให้อย่างกันเพคะ ในเมื่อสิ่งที่เสด็จพี่ ตัดสินพระทัยลงไปแล้วนะมันถูกต้องที่สุดเลยเพคะเสด็จพี่
มันแมนบ่ล่ะจันทา
แม่นแล้วเพคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านโหรหลวงของเราเนี่ย ก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ
ท่านโหนนี่นะ
ท่านโหรเอกนี่แหละเพคะ ว่ามเหสีจันเทวีกรุณาหอยสังของมันน่ะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะเพคะเด็จพี่
ปานนั่นที่จันทา
ปานนั่นเลยเพคะ
ปาดที่โท
ถ้าคืนในพวกมันสองคนอยู่ในบ้านเมืองเขาต่อไปนะจันทากลัวแล้วกันเพคะเด็จพี่
กลัวยังนะจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปแล้วเพคะเด็จพี่
ใจเย็นๆจันทา
เห็นบ่ได้ในเพคะ
พี่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นดอกใจเย็น
กลัวเหลือเกินเพคะ อุ้ยท่านวัน นั่งตาซ่อนล่อนแนมผู้สาวหน้าห้านอยู่เนาะ
เมื่อนี้ได้ที่โหนเด้
แมนบอ
ห้องน้ำอยู่หมองมืดมืด
ว่าคิดสิซอยให้บอกเขาจากกันเด็ดพี่เลยแมนบออะ
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์ ที่ยะแม่จันท่าเพิ่นว่ามันน่ะ มันเป็นความจริงทุกประการ ผู้คาเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราเลย เปิดเบิ่งทุกหนา คำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไดจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย
ครับ
ก็เป็นกาลีบ้านกาลีเมือง
ปานนั่นติตะโหน
แม่นแล้วพระองค์ อยู่ไป มีแต่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ไอ้เสื้อผู้ขาเนี่ยล่ะ ทำนายแม่นที่สุดในโจกโลกฝ่ายเลยล่ะ
<laughs>